สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยขับดีมากๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda Civic FB เครื่องยนต์ 1,800 VTEC เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2013 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มเลยนะคะ ส่งเดือนละแค่ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ Honda Civic FB เครื่องยนต์ 1,800 VTEC ยอโต้ปี 2013 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ส่ง 7,000 บาทนะคะ ของคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าลายสวยมากๆเลยนะคะ นิ่มมากๆเลยค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง standard นะคะ AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ กว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะคันนี้ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มีที่วางแขนด้วยนะ มีที่วางแก้วน้ำด้วยค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะคันนี้ เติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะ แล้วก็ E85 ก็เติมได้นะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สภาพป้ายแดงนะ กว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ เครื่องยนต์ VTEC 1,800 นะคะ เบนซินค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ แอร์แบ็กคู่นะคะ รับประกันบอดี้ให้นะคะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รับประกันไม่มีจมน้ำนะคะ รถสวยมากๆค่ะคันนี้ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ คันนี้สวยจริงนะคะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะคันนี้ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ แถมเติมน้ำมัน E85 ได้ด้วยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ